เนี่ยคันนี้จะเจอปัญหาไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับผม นะ หลายอย่างอยู่ เนี่ยมันจะเข้าออกได้นะครับ ให้ดูนะ นี่นะครับ มันจะลุนซ้ายขวาได้นะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราต้องถอดมาดูนะครับ เพราะว่า เจ้าของรถบอกว่ามัน มีเสียงดังเป็นรอบๆบางแค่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  นานๆจะมีเสียงทีหนึ่งนะครับ ซ้อนสองคนถึงจะมีเสียงเขาว่างั้น ตัวไล่ไปหมดแล้วนะ ชุดชาร์ปนี่เปลี่ยนลูกปืนไปแล้วนะครับ แล้วก็ ไอ้ ตัวนี้ ใส่จระบีใส่ซีลใหม่หมดแล้วนะ แล้วก็ ไอเนี้ยลูกปืนตัวเนี้ยเราก็เปลี่ยนใหม่นะ ลูกปืนฝาข้างเนี่ย เราก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ามันยังรุนอยู่ อ่าสงสัยต้องถอดชุดเฟืองท้ายดูนะครับ มา คือจุดปัญหามันน่าจะดังมาจากด้านล่างนี่แหละ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันดังตรงไหนนะครับ เดี๋ยวต้องถอดลูกปืน ชุดไอ้เฟืองท้ายนี่ดูนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วกันนะ เนี่ย มันซ้ายขวาซ้ายขวา เข้า มัน มันเข้าออกเข้าออกเข้าออกแบบนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ผมถอดฝาออกมาแล้วนะ เนี่ยฝามัน ลูกปืนมีเสียงขัดขัดไหมก็ ก็มีขัดขัดอยู่นะ นิดหน่อยนะ ขัดนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็เปลี่ยนออกเพราะว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนออกนะครับ ส่วนฝานี้นะ โอเค สองลูกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ด้วย ฟันก็แน่นดีอยู่นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเคนะครับ แล้วก็ ชุดเฟืองท้ายนะครับ นี่ลื่นดีอยู่นะ นี่ก็ ขัดขัดนิดหน่อย นะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้าง ต้องดึงออกมา โอ้โห อันนี้ ตัวนี้ก็น่าจะพลาดแล้วล่ะนะ ตัวนี้น่าจะหลวมแล้วแหละนะ ปกติมันจะต้องแน่นนะครับผม หลวมเลยนะ อ๋อ เป็นเพราะตัวนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่ามัน มันหลวมนะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับผม มีหลายท่านนะครับ ที่พิมพ์เข้ามาถามว่าไอ้ มันดังวิววิวนะครับรถมันดังวิววิววิวเปลี่ยนตัวไหนนะครับ นี่นะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้กับลูกปืนตัวนี้นะครับผมสองตัวนี้นะ หรือว่าถ้าจะเปลี่ยนเพิ่มอีกเปลี่ยนลูกปืน ทุกตัวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้ามันดังวิววิวเนี่ยไอ้ตัวนี้มันสึกนะครับผมตัวนี้นะ ลองพวกนี้มันสึกนะ แกนเนี่ย มันมันจะสึกจากฟันเฟืองสะพานพวกนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ก็จะหายวิวเลยนะครับผมลองดูนะใครมีเสียงวิววิวนะครับ PCX คลิกพวกเนี้ยลองทำดูนะ อ๋อนี่หลวม ว่าแล้วมันแปลกๆนะครับ โอเคอันนี้ลูกค้าคือ ลูกค้าให้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะถ้ามันตัวไหนมีปัญหาให้เปลี่ยนออกเลยนะผมก็จะเปลี่ยนลูกปืนเนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าตัวนะครับลูกเล็กนะ ลูกเล็กทั้งหมดห้าตัวนะครับลูกใหญ่นี่ก็น่าจะ ลูกใหญ่ไม่ต้องเปลี่ยนนะเป็นแต่ลูกเล็กพอ โอเคโอเค เนี่ยถอดออกมาแล้วนะครับแล้วถอดไปเรื่อยๆแล้วถอดเป็นลูกนี้ด้วย นะ สองลูกแล้วนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ถูกวิธีนะครับ นะจะช้าหน่อยแต่ว่ามันถูกวิธีมันจะไม่ทำให้ไอตัว ชุดตัวนี้เราแตกนะ ออกหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับแกะมาทั้งหมดสอง สี่ ห้า ห้าลูกนะครับผมห้าลูกนะ เปลี่ยนทั้งหมดห้าลูกนะครับ ก็ในแกน เปลี่ยนเปลี่ยนแกนนี้อันหนึ่งนะครับผม แกนนี้หนึ่งอันแล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนนี้ ห้าลูกนะครับหมดเลยนะ นี่ฮะได้มาแล้วนะลูกปืน แท้แบบไม่มี ฝาปิดนะครับแบบไม่มีฝาปิดนะ บางท่านทักมาใน ที่ตอนเปลี่ยน ชุดลูกปืน ตัวเฟืองท้ายนะครับบางอันที่ผมไม่ได้ เอาฝาออกเพราะว่าลูกค้าต้องการเอาฝาไว้นะครับลูกค้าต้องการ ไม่เปิดฝานะครับผมก็ทำตามลูกค้า นะครับอันนี้คือเราทำตามสเปคเดิมก็คือ เอาแบบที่ไม่มีฝานะครับของเดิมคือไม่มีฝาเราก็ไม่มีฝาเหมือนกันนะเอาตามนั้นนะครับผม เนี่ย แล้วก็แกน แกนเนี่ยก็ซื้อมาแล้วนะ แกน PCX รุ่นนี้ รหัสตัวนี้นะครับรหัสตัวนี้นะ รหัส เค แซด อาร์ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ น่าจะใช้ร่วมกันกับตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั่วไปนะครับผม อันนี้นะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ เค แซด อาร์ นะครับ ตัว PCX ปี สองพัน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี่แหละนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ทำการอัดเข้าไปแล้วนะ คือตัวนี้เนี่ย มันจะต้องไม่โยกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องออกง่ายด้วย เวลาเราใส่เข้าไปเราต้องตีอัดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะ มันจะมันจะแน่นกับลูกปืนตัวนี้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะ มันจะอัด เนี่ย มันจะไม่ออกมาดึงไม่ออกแล้ว มันต้องตีออกมา ตีออกมาจากด้านนู้นนะครับ มันถึงจะออกมานะ แล้วมันต้องเบียด เบียดกับลูกปืนจนแน่นอ่ะ มันจะไม่พอดีนะ มันจะไม่ลื่น อันนี้แน่น แน่นเปี้ยเลยนะ อันนี้ใหม่ ใหม่ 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 แล้วก็ ใหม่ ใหม่ ใหม่หมดเลยนะ นี่แหละนะครับ ส่วนเฟืองใช้เฟืองเดิมนะ เฟืองท้ายเนี่ยก็จะเป็นของเดิม ใช้ของเดิมอยู่นะ เปลี่ยนแต่อันนี้แกนนี้นะครับ กับลูกปืนนะครับผม อันนี้คือผมใส่ไปแล้วนะครับ ไม่มีโยกเยกแล้วนะ แน่นๆเลย ไม่คอนด้วยนะ นี่ของใหม่นะครับผม ของใหม่นะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ PCX คันนี้ก็เปลี่ยนชุด ชุดเฟืองท้ายหลังนะครับผม ชุดลูกปืนเฟืองท้ายหลัง แล้วก็ ชุดลูกปืนคลัตช์ แล้วก็ชุดซีลคลัตช์นะครับผม ชุดข้างนะ ชุดล้อหลังอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายพวกนี้นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อาการมันดังแฟต แฟตแฟตแฟตเป็นรอบๆอ่ะ มันหาไม่เจอนะครับ ก็เลยไปเจอแกนมัน แกนมันโยกได้นั่นแหละ แกนมันเข้าออกได้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนั้นนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม